ยินดีต้อนรับเข้าสู่ B P
เรื่องของออนไลน์
เสียงจักรยานยนต์ส่งของแล่นมาหยุดอยู่หน้าบ้านเก่าๆหลังหนึ่งในหมู่บ้านชายทุ่งกุก กำลังนั่งกางโทรศัพท์อยู่พอดี เห็นคนส่งของตะโกนขึ้นมาว่า ของออนไลน์เด้อ พัสดุชื่อ กุ๊ก กุ๊กสะดุ้งนิดหน่อย เพราะบ่ได้สั่งของไว้ แต่ก็ลุกไปเซ็นรับอย่างงงๆ กล่องกระดาษสีน้ำตาลเก่าๆ มัดด้วยเชือกปอ บ่มีโลโก้ร้าน บ่มีชื่อผู้ส่ง มีแต่ชื่อกุ๊กกับที่อยู่เขียนด้วยลายมือซีดๆสั่นๆ ราวกับมือคนแก่ กุ๊กหันไปหาบุญมา เพิ่นกำลังยืนพิงเสาเฮือนสูบยา เอากุ๊ก มึงไปสั่งอะหยังอีกล่ะ ของกะเต็มเฮือนอยู่แล้วเด้ กุ๊กบ่ได้สั่งเด้ ของมันมาผิดจักหน่อย กูบ่ฮู้จักผู้ส่งจักเทื่อ กุ๊กว่า พลางเอามือเกาหัว ลั่นกับอิง เพิ่นสองกะวิ่งมามุง เปิดโลด เปิดโลด อย่ามัวแต่ลังเล กุ๊กก็เลยฉีกกล่องออก กลิ่นอับๆ เหม็นคาวๆโชยขึ้นมาในทันที ข้างในบรรจุเสื้อผ้าเก่าๆ เปื้อนดินกับคราบน้ำตาลแดงเหมือนเลือดแห้งๆ มีซองเล็กๆ สีดำติดอยู่ เขียนว่า ของบ่แม่นของเจ้า คืนให้มันด้วย ทุกคนมองหน้ากันนิ่งๆ ขนแขนสั่นพอง อิงเอ่ยเสียงเบาว่า กุ๊ก กูว่าของนี่มันผิดทาง มันอาจบ่ได้เป็นของคนตายบ่ เสียงลมพัดหวิวๆผ่านเฮือนเงียบๆ เหมือนตอบคำอยู่ในนั้น
บุญมานั่งสูบยาต่อ แต่สายตาเพิ่นก็บ่ละจากกล่อง กุ๊กก็เลยโอ้เอาอีกคือเก่า กูบอกเด้อของแบบนี้มันบ่ปกติล่ะ บ่แม่นว่ามีผู้ใดส่งผิดหยังดอก ของมันมันรู้สึกฮ้อนๆแฮงอยู่ ลั่นก็หัวเราะกลบเกลื่อน โอ้ยกะกล่องเก่ามันอับอาเพชรเป็นฮ้อน แต่ปากหัวเราะ ตาเพิ่นก็บ่กล้ามองตรงลงไปในกล่อง อิงเบิ่งเสื้อเก่าๆที่พับกองอยู่แล้วชี้ เบิ่งเบิ่งเห็นบ่ มันมีคราบดินติดอยู่คือซุมหุ้มป่าช้า บางผืนก็คือมีรอยเหมือนถูกฉีกขาด กุ๊กก็เริ่มใจคอหวิวๆ เลยเอากล่องไปวางไว้ใต้ถุนเฮือน ตั้งใจว่าสิเช้าๆมื้ออื่นสิเอาไปถามป้าใหญ่ในหมู่บ้าน เพราะเพิ่นฮู้จักเรื่องของขลังผีสางหลาย แต่คืนนั้นเอง ตอนดึกลมพัดฮู้ฮู้เสียงไม้กระดานใต้ถุนดังเอียดเอียด ดังคือมีคนเดินขึ้นมาหลายเที่ย กุ๊กนอนบ่หลับ ลืมตาขึ้นเห็นเงาดำยืนอยู่ปลายเตียง เงานั่นเอามือเปื้อนโคลนสั่นๆชี้ไปทางใต้ถุน เสียงแหบต่ำดังขึ้นข้างหู คืนของกู คืนของกู เดี๋ยวนี้ กุกผวาลุกขึ้นนั่ง หันไปเบิงบุญมากับลั่นนอนกลนอยู่ อิงก็ยังหลับแน่นเฮ็ดให้กุกใจวิววิวคิดว่าบ่แม่นฝัน กุกหันไปเบิ่งใต้ถุนบ้าน เห็นกล่องพัสดุเดินเองเบาๆ คือมีคนเขย่าอยู่ข้างใน กุกอยากสิร้อง แต่เสียงก็บ่ยอมออกมา กุกนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง ใจเต้นคักคือสิหลุดออกมานอกอก เงาดำยังยืนจ้องอยู่ปลายเตียง มือมันซี้ไปทางใต้ถุนบ่ไหวติง ทันใดนั่นเอง เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นจากใต้ถุนบ้าน เฮ้อเฮ้อเฮ้อเสียงหัวเราะบ่คือเสียงผู้บ่าวบ่คือเสียงผู้สาว มันเป็นเสียงแหบๆแทรกมาในลมหนาว ฟังแล้วสยองลุกทั้งตัว กุกสะกิดบุญมา บุญบุญ มึงได้ยินบ่ บุญมางัวเงียลืมตาขึ้น หืมอิหยังวะกุก มึงเว้าพะนำแท้นอ พูดบ่ทันจบ เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นใกล้กว่าเก่า จนเล่นสะดุ้งตื่นตามมา อิงเปิดตาเบิ่งแล้วถามเสียงสั่น กุก มึงไปเอาอีหยังเข้าบ้านวะ กล่องผีๆนี่ก็ต้องเป็นตัวการแน่นอน ทุกคนเงียบฟังเสียงที่ดังอยู่ใต้ถุน มันคือมีคนหลายคนกำลังหัวเราะกัวๆ แต่บ่มีผู้ใดกล้าโผล่หน้าไปเบิ่ง กุกฮึดใจ มื้อนี้กูสิไปเปิดมัน เบิ่งว่าข้างในมันคืออีหยังแน่ บุญมาก็เลยจุดไฟตะเกียงเล็กๆเดินตาม กุกค่อยๆย่องลงบันไดไปถึงใต้ถุน กล่องพัสดุว่างอยู่ในความมืด เงามันโยกเองซ่าๆเหมือนมีมืออยู่ข้างใน กุกยกฝากล่องขึ้น เฮือก ทันใดนั่นเอง ลมเย็นพัดวูบออกมา ไฟตะเกียงดับพึบ เงาดำหลายเงาโผล่พุ่งออกจากกล่อง แวบไปทั่วใต้ถุนบ้าน ตาแดงๆส่องขึ้นมาจากมุมมืด เสียงหัวเราะดังพร้อมกันรอบทิศ ฮ่าฮ่าฮ่าคืนของกูคืนของกู บุญมากับเล่นเฮ็ดจังใดกับบ่ทัน กุกกับอิงก็ยืนแข็งเป็นหินอยู่ท่านบ่กล้าแม้แต่สิหายใจ
เสียงหัวเราะยังก้องก้องอยู่รอบๆใต้ถุนบ้าน มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนไม้กระดานสั่นสะเทือน กุกเหงื่อแตกพลั่ก ยืนตัวสั่น มือสั่นจนแทบปล่อยไฟแช็กที่ถือไว้ บุญมาพยายามตะโกน ไผ ไผอยู่ในนี้ ออกมาโลด อย่ามาหลอกหลอน แต่เสียงเพิ่นก็สั่นจนขาดความมั่นใจ เงาดำตัวหนึ่งเลื้อยออกมาจากกล่อง ตัวยาวๆ แอวคอดคูด แขนขายืดยาว คือคนโดนยืดหนัง ตาแดงช้ำ ย่างเข้ามาหากุก ชี้หน้าแล้วเอิ้นเสียงต่ำว่า เจ้ารับของกู เจ้าต้องคืนของกู ลั่นสะดุ้งฮ้องลั่น ของหยังวะ ของมึงอยู่ในกล่องนี่บ่ ทันใดนั้น เสื้อผ้าเก่าๆในกล่องก็กระจายขึ้นไปลอยอยู่กลางอากาศ เสื้อผ้าเปื้อนดินกับคราบเลือดแห้งๆลอยรอบหัวพวกเขา บางผืนพันคอลั่นแน่นจนหายใจบ่ทัน อิงพุ่งเข้าไปดึงออก ตะโกนลั่น มันบ่แม่นเสื้อธรรมดา มันคือเสื้อศพ บุญมาได้ยินกะหน้าซีดเผือด โอ้ย กูเคยได้ยินอยู่ ว่าบางคนขุดของจากป่าช้ามาขายออนไลน์ นี่มันของศพจริงๆเด้ พอเพิ่นเว้าจบ เงาดำก็หัวเราะลั่นขึ้นอีก ถูกแล้ว ของกู เจ้าสั่งมันมาเอง เจ้าต้องเป็นเจ้าของมันตลอดไป กุกหน้าซีดน้ำตาคลอ กูบ่ได้สั่ง กูบ่ได้อยากเอามาเด้ แต่เงาดำก็ย่างเข้ามาเรื่อยๆ แขนยาวเอื้อมมาหากุก จนปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะหน้าผาก ปลายนิ้วเย็นๆที่แตะหน้าผากกุก มันแทรกเข้ามาคือไฟช็อต กุกสะดุ้งล้มลงไปกับพื้น หัวหมุนตื้อๆ เสียงในหัวก้องดังแทรกเข้ามา เจ้าคือผู้รับ เจ้าคือผู้สืบต่อ คืนของกู หรือเจ้าสิแทนมัน บุญมากับเอียงรีบวิ่งเข้ามาประคองกุก กุก มึงเป็นจังใด ลั่นยังหอบแหกแหก มือกุมข้อที่เพิ่งถึกเสื้อผีรัด กูว่ามันสิเอากุกไปแทนเจ้าของเดิม ทันใดนั้น ไฟตะเกียงที่ดับกระติดขึ้นมาเองแวบหนึ่ง แสงสมสลัวส่องให้เห็นเงาผีหลายตนยืนเรียงรายอยู่รอบใต้ถุน มันบ่มีขา มีแต่ลำโตดำมะลือ ดวงตาแดงส่องคือถ่านไฟ เงาหนึ่งย่างเข้ามาใกล้ เอิ้นเสียงโหยหวนว่า ของนี่มันออกจากป่าช้า บ่แม่นของซื้อขาย บ่แม่นของผู้ใด มันเป็นของวิญญาณ เฮ็ดจังใดเจ้ากะหนีบ่พ้น กุกพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายหนักคือมีหินถ่วง บ่ไหวติง ได้แต่หายใจหอบ อิงหันไปถามเสียงสั่น แล้วสิทำจังใดถึงสิคืนให้พวกมึง ผีนั่นยิ้มปากฉีกกว้าง เสียงมันคือเสียงคนหลายคนซ้อนกัน เอาไปส่งคืน แต่ต้องไปส่งที่มันมา ป่าช้าเก่า ทันทีที่มันเว้าเสร็จ กล่องพัสดุที่วางอยู่ก็ปิดดังปักเองอีกครั้ง แล้วเงาดำก็ค่อยๆเลื่อนหายไปทีละตน เหลือไว้แต่ความมืดกับกลิ่นคาวเลือดจางๆ กุกนั่งหอบเหงื่อแตกเต็มตัว บุญมาสูบยาดูดเฮือกใหญ่มือสั่นบ่หยุด กูว่า ถ้าเฮาบ่คืน กล่องนี่มันสิหลอกหลอนจนเฮาตายหมู่เด้ ลั่นพยักหน้างกงกๆคืนโลดคืนมันคืนไปโลด แต่มันว่าต้องไปคืนป่าช้าเก่า พวกมึงฮู้บ่ว่าป่าช้านั่นคือป่าช้าใด ทุกคนเงียบกริบ เหลือแต่เสียงลมพัดวิววิวมาทางทิศตะวันออก ทิศที่มีป่าช้าโบราณที่บ่มีไผกล้าเข้าไปมาเป็นสิบสิบปี
มื้ออื่นแต่เช้า กุก บุญมา ลั่น แล้วก็อิงก็นัดกันเอากล่องพัสดุนั้นไปคืนตามที่เงาผีบอก แต่บรรยากาศก็คือบ่ปกติแต่ยามออกจากบ้านแล้ว ฟ้าเช้านั้นหม่นๆบ่มีแดด ลมพัดเอื่อยๆ แต่หนาวลึกจนเสียวสันหลัง กุกกอดกล่องแน่นคือบ่กล้าเว้า บุญมาก็หันไปกำชับ อย่าหยุดกลางทางเด้อ อย่ามองย้อนหลังเด้อ กูเคยได้ยินผู้อาวุโสเว้าว่า ทางไปป่าช้าเก่ามันสิหลอกตาคน ลั่นหัวเราะกลบเกลื่อน โอ้ย มึงอย่ามาขู่ กูบ่เชื่อดอก ของออนไลน์ก็คือของออนไลน์หั่นแหละ มันแค่มีผู้ขายบ่ปกติ แต่เสียงเพิ่นก็สั่นๆเหมือนกัน พอเดินเข้าเขตทุ่งร้างข้างหมู่บ้าน ความเงียบมันก็เข้ามาแทนเสียงนก เสียงจักจั่นคือหายไปเบิด อิงหันไปกระซิบ พวกมึงได้ยินบ่ ทำไมมันเงียบปานนี้ บุญมาเบิ่งฟ้าแล้ว ถอนหายใจยาว นี่ละ ของบ่ดี เฮากำลังเข้าเขตเขาของมันแล้ว พอพวกเขาเดินไปใกล้เถียงนาน้อยเก่าๆ ที่พังเหลือแต่เสาไม้ เสียงฝีเท้าก็บ่คือเสียงสี่คนอีกต่อไปแล้ว มันดังหลายจังหวะ เหมือนมีผู้คนตามมาอีกเป็นสิบ กุกเหลียวหลังทันที แต่เห็นมีแค่บุญมา ลั่น อิง แล้วเสียงฝีเท้าอีกเป็นสิบก็ดังอยู่ต่อหลังบ่ขาดสาย กุกขนลุกซู่ รีบหันกลับมากอดกล่องแน่นกว่าเก่า ทันใดนั้นกล่องก็สั่นขึ้นเอง ตึก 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 คือหัวใจคนเต้น เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นใกล้หู <laughs> พวกเจ้ากำลังพาเฮากลับบ้าน <laughs> ฮ่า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 กุกกอดกล่องแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในกระดาษ บุญมาก็ค่อยถือไฟฉายส่องนำทาง แต่ยามแสงไฟส่องไปข้างหน้า มันก็คือส่องไปโดนต้นไม้ต้นเดิมบ่ขาดสาย ลั่นเริ่มหงุดหงิด บ่แม่นว่ากูเดินอยู่วงกลมบ่ กูว่ากูเห็นต้นงิ้วต้นนี้ตั้งสามเทื่อแล้วเด้ อิงสั่นหัวเบาๆ บ่ใช่ดอก มันบ่ได้ซ้ำ แต่ว่ามันหลอกตาเฮา ผีมันเล่นตลกแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆกะดังตามสายลม ฮ่าฮ่าฮ่าไปทางใดก็คือทางเดิม บุญมากัดฟันแน่น กูฮู้วิธีอยู่ มึงทั้งสี่ห้ามเหลียวหลัง ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อก็อย่าตอบ อย่าหัน พอเพิ่นเว้าจบ กุ๊กก็ได้ยินเสียงเบาๆอยู่ข้างหู กุ๊ก กุ๊ก เจ้ามาส่งให้กูบ่ เสียงนั่นคือเสียงแม่กุ๊กที่เสียไปโดนถึกรถชนตั้งแต่กุ๊กยังน้อย กุ๊กสะดุ้งน้ำตาคลอ แต่บุญมาก็ตะโกนใส่ อย่าเหลียว นั่นบ่แม่นแม่มึง มันหลอมึง กุ๊กกัดฟันเดินต่อ ขนลุกทั้งโต เดินไปอีกบ่ดน เสียงก็เปลี่ยนไปเรียกบุญมา บุญมา บุญมา มึงสิหนีได้บ่ มึงเคยขโมยของกู เจ้าสิคืนมันบ่ บุญมาหน้าซีดเผือด แต่ก็หันหน้าตรงบ่หันกลับ ลั่นก็เฮ็ดเป็นใจแข็ง แต่ยามเสียงเริ่มเรียกชื่ออิง อิง อิง มากับกูเด้อ เสียงนั่นคือเสียงพ่ออิงที่ตายไปแล้ว อิงน้ำตาไหลพราก สั่นเทิม พ่อ พ่อจริงๆบ่เนาะ บุญมาจับแอวอิงแน่น บ่แม่น มันบ่แม่นเด้ ทันใดนั้นลมเย็นพัดแรง ใบไม้ปลิวว่อน กล่องในมือกุกสั่นแฮงคือสิแตกออก เสียงหัวเราะกะดังขึ้นพร้อมกันรอบทิศ ฮ่าฮ่าฮ่าถึงเวลาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ป่าช้าแล้ว
ทางที่สี่คนเก่าย่างเริ่มแคบลงเรื่อยๆ ต้นงิ้วเก่าๆ ก็เริ่มโผล่ขึ้นสองข้าง ลำต้นสูงเทิงฟ้า กิ่งก้านแหลมคือหอกแทง สายลมพัดฮูฮู มีเสียงเหมือนคนครวญไห้ ดังลอดมาตามลม กุกกอดกล่องแน่นขึ้นเรื่อย กูว่ามันบ่ไกลแล้วเด้อบุญมา เอื้ออิง เล่นใจไว้เด้อ บุญมาเหลือบไปเบิ่งต้นงิ้ว เห็นผ้าขาวบางๆ ห้อยอยู่ตามกิ่ง คือผีตายโหงผูกคอตาย บางผืนไหวเอง คือมีคนอยู่ในนั้น เพิ่นสั่นเหา เบิ่งทางต่อหน้า อย่ามองมันหลาย มันสิหลอกตาเฮา เล่นสูดลมหายใจลึก <gasps> โอ้ย กูก็คือใจแข็งอยู่ แต่เสียงคนครวญนี่ มันก้องจนหูอื้อแล้วเด้ ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงฮ้องโหยหวนกะดังขึ้นไกลๆ คืนเสื้อกู คืนเสื้อกูแน่ กูหนาว กูหนาว อิงหันไปเห็นผู้หญิงผมยาวรุงรัง ยืนเปื้อนดินโคลน ตาเว้าโบ ย่างซ่าๆมาหา กูสิเอาคืน กุกสะดุ้งสิ่งที่เห็นคือผู้หญิงนั่น มือบ่มี มีแต่แขนขาดแล้ว เสื้อเปื้อนเลือดคาหู กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาเตะจมูก บุญมาเฮ็ดใจฮ้องลั่น วิ่ง วิ่งโลดบัดนี้ ทั้งสี่วิ่งบ่คิดชีวิต ต้นงิ้วสองข้างทางกะสั่นสะเทือน กิ่งก้านพยายามยืดลงมา คือมือหลายร้อยข้างสิคว้าตัวพวกเขา กุกได้ยินเสียงหัวเราะตามมาหลังอีก <laughs> ใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้วป่าช้า เฮารออยู่เด้อ พอพวกเขาวิ่งพ้นแนวต้นงิ้ว ก็เห็นที่โล่งกว้าง ข้างหน้ามีดงไม้ใหญ่รุงรัง ตรงกลางคือป่าช้าเก่าที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า เป็นที่ฝังศพนักโทษกับคนตายโหง บ่มีไผกล้าเหยียบมานานหลายสิบปี ทุกคนยืนนิ่ง ใจเต้นตึกตึกตึก กุ๊กหายใจหอบ เบิ่งกล่องในอ้อมแขน แล้วกล่องก็สั่นเองอีกครั้ง ตุบตุบตุบ คือหัวใจสิหลุดออกมา ดินตรงปากทางป่าช้าเก่าแห้งแตกเป็นร่องร่อง คือพื้นมันหายใจได้ แต่ละก้าวที่เหยียบไป มันดังกรอบกรอบเหมือนเหยียบฮอดกระดูกแห้งๆ กุ๊กกอดกล่องไว้แน่นจนแขนสั่น นี่ละบุญมาป่าช้าเก่าแต่แน่บ่พึดแน่ บุญมาหน้าเคร่ง สูบข้าวเม่าออกมาเหือกใหญ่ แต่ยามปล่อยข้าวเม่ากลับเห็นเป็นรูปคนหัวขาดลอยอยู่ในหมอก ทำเอาเล่นกับอิง ใจหายบ่กล้าแม้แต่สิขยับ กูได้ยินอาวุโสเล่าว่า ที่นี่มันฝังศพนักโทษกับคนตายผิดธรรมชาติ บ่มีการทำบุญส่งวิญญาณเลย ของที่เฮาได้มา มันก็มาจากนี่ละ ทันใดนั้น เสียงกุกก็ดังก้องมาทั่วป่าช้า เอาคืน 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 เสียงนั้นหลายสิบหลายร้อย เหมือนผู้คนทั้งป่าช้า พร้อมใจกันฮ้อง เล่นมือสั่น ถือไฟฉายส่องไปทั่ว แต่ไฟกลับริบหรี่ ส่องออกไปบ่ได้เกินสองก้าว มีแต่เงาคนยืนรายล้อมอยู่รอบๆ อิงก็สิ้นเสียงพูด พวกมึง พวกมันยืนเต็มป่าช้าแล้วเอ เงาพวกนั้นมีทั้งผู้หญิงผมยาว เสื้อผ้าขาดวิ่น ผู้ชายคอหัก บางตนตาโปน บางตนมีเชือกพันคอ บางตนมีแผลเป็นรอยยิงทะลุอก ทุกตนหันหน้ามาทางกล่องในมือกุก จู่ๆ กล่องก็เปิดเองดัง แกรก เสื้อผ้าเก่าๆ กระจายออกมา ลอยขึ้นเหนือหัว แล้วร่างผีหลายสิบตน พุ่งเข้ามาแย่งเสื้อของตัวเอง ตะโกนโหยหวน คืนกู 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 ดินใต้ฝ่าเท้ากุกกะสั่นสะเทือนคือสิถล่มลงไปใต้ดิน เสียงผีหัวเราะดังพร้อมกันรอบป่าช้า <laughs> พวกเจ้าหนีบ่พ้นแล้ว <laughs>
เสื้อผ้าเก่าๆลอยหมุนอยู่กลางอากาศ คือฝูงนกดำวนรอบหัว ทั้งเสียงฮ้อง ทั้งกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง จนหายใจแทบบ่ได้ กุกเซถอย น้ำตาไหลพราก กูคืนแล้ว เอาไปโลด กูบ่ต้องการมันแด แต่ผีหลายตนก็ยังตะโกนก้อง บ่พอ บ่แม่นแค่คืน ต้องมีเลือด ต้องมีชีวิต เล่นหัวเสีย ตะโกนสวน พวกมึงอยากได้อะไรก็เอาไป แต่ปล่อยเฮาไปโลด ทันใดนั้น ไฟฉายในมือเล่นก็ดับพรึบ มืดบอดทันที เงาผีหลายตนทุ่งเข้ามาห้อมล้อม
บุญมาคว้าขวดเหล้าขาวในยาม สาดออกไปพร้อมจุดไฟแช็ก ฟุบ เปลวไฟลุกเป็นวงกว้าง เผาผีที่ยืนขวางอยู่ด้านหนึ่งจนถอยห่างออกไป วิ่ง วิ่งไปกลางป่าช้าโลด บุญมาตะโกน ทั้งสี่วิ่งฝ่าความมืดเข้าไปกลางลานป่าช้าที่นั่นมีแท่นหินโบราณผุๆโผล่ขึ้นมาคือรูปศาลเพิงเก่า กล่องในมือกุกกะสั่นแฮงคักคือสิระเบิด ทันใดนั้น เสียงผู้เฒ่าโบราณก้องขึ้นจากใต้ดิน ผู้ใดเอาของเฮามา ผู้ใดก็ต้องเซ็นคืนด้วยเลือด กุกยืนตัวสั่นมองเพื่อนทั้งสาม บุญมาหน้าเครียด อิงน้ำตาไหล ส่วนเล่นก็กำมีดพร้าแน่น เงาผีหลายสิบตนเริ่มล้อมวงเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงโหยหวนดังสะท้านฟ้า บุญมากัดฟันเอิ้นเสียงดัง กุก ถ้าเจ้าคือผู้รับ เจ้าก็ต้องเป็นผู้คืนโลดเด้ บ่คือมันสิบ่ยอมปล่อยเฮาไปเบิด กุกหน้าซีดหัวใจเต้นตึกๆ มือกอดกล่องแน่นจนเล็บแตกเลือดซึม ผีทั้งหลายก็พร้อมใจกันฮ้อง เลือด คืนด้วยเลือด คืนด้วยเลือด กุกยืนตัวแข็ง มือสั่นจนแทบปล่อยกล่อง บุญมา เล่น อิง ยืนล้อมรอบรอคำตอบ แต่สายตาผีหลายสิบตนกะตาแดงฉัน มันก็โฟกัสไปที่กุกคนเดียว เสียงผีก้องขึ้นรอบป่าช้า เลือด คืนของ เลือด คืนของ กุกกัดฟัน น้ำตาไหลพราก กู กู กูสิคืน แต่ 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 กูบ่มีเลือดผู้อื่น กูคืนด้วยเลือดกูเอง ทันใดนั้น กล่องก็เปิดออกเอง เสื้อผ้าลอยขึ้นสูงแล้วหมุนเป็นวงเวียนรอบกุก มือผีหลายตนพุ่งเข้ามาแต่ยังหยุดห่างราวกับรอการเซ็น บุญมารีบเข้ามากอดไหล่กุก ระวัง อย่าให้มันเข้ามาใกล้มากกว่านี้ กุกยกกล่องเหนือหัว พลางเอ่ยเสียงเบา ขอให้เจ้ารับของคืน แล้วยกเฮาไปโลด ให้เฮาไป ให้อภัยเฮา ทันใดนั้น เสียงลมพัดแฮง เสื้อผ้ากะหมุนแฮงขึ้นจนแทบเอื้อมมือไปแตะกุก แต่บ่ทันใด ผีบางตนก็หยุดกลางอากาศ แล้วเสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงฮือฮาเบาๆ เงาดำหลายตนค่อยๆลอยถอยห่าง กุกเห็นพวกมันเงยหน้ามองกล่อง แล้วค่อยๆหายไปในหมอกบางที่ล้อมป่าช้า เล่นเอ่ยเสียงสั่น โอ้ย กูว่าพวกมึงบ่รอดแล้วซะอีก แต่เฮา เฮารอดแล้วเนาะ กุกนั่งลงหอบ มือยังจับกล่องแน่น อิงเบิงรอบๆป่าช้า เสียงลมเงียบลง แสงดาวสะท้อนผิวหมอกบาง ทำให้ความเฮี้ยนค่อยๆลดลง บุญมาพูดเสียงหนัก เฮาเฮ็ดถูกแล้ว คืนของให้มัน แต่จำไว้เด้อ ของบางอย่างบ่แม่นของเล่นออนไลน์ ทั้งสี่ถอนหายใจยาวบ่กล้าเว้าไผ บ่กล้าเหลียวหลัง กล่องในมือกุกค่อยๆ หมดแรงสั่น แล้วกล่องก็ปิดสนิทเอง
สี่คนเดินออกจากป่าช้าเก่า ฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แต่ความเงียบรอบโตยังหนักหน่วงอยู่ กุกยังคงกอดกล่องแน่น มือเย็นเฉียบ เหงื่อยังซึมตามขมับ ลั่นสูดลมหายใจเลิก โอ้ย กูว่าบ่เคยใจเต้นจักๆจนขนาดนี้อีกแล้วเด้ บุญมาพูดเสียงเคร่ง ของออนไลน์มันบ่แม่นของเล่น มันอาจเป็นของคนตาย หรือของบาปผสมวิญญาณ บ่แม่นเฮ็ดเล่นได้ง่ายๆ อิงพยักหน้า น้ำตายังซึม กูสิจำไว้ บ่เอาหยังจากป่าช้าเก่ามาอีก พอพวกเขาออกมาฮอดทางหมู่บ้าน เสียงลมเงียบลง แต่กุกยังคงเห็นหมอกบางๆลอยอยู่รอบตัว เหมือนผีบางตนยังคอยส่องอยู่ กล่องที่กุกถือก็ปิดสนิท บ่มีเสียงสั่นอีกต่อไป แต่สี่คนบ่กล้าเปิดมันอีก พวกเขาเดินกลับบ้านพร้อมใจหนักอึ้ง ความหลอนยังค้างอยู่ในหัวใจ ลั่นเบิ่งกุก มื้อนี้เฮาเรียนรู้แล้วเด้ ของออนไลน์บางอย่างมันบ่แม่นของเล่น ถ้าเจ้าเห็นกล่องแบบนี้อย่าไปยุ่งเด็ดขาด กุกพยักหน้า น้ำตาคลอ แต่ใจรู้สึกโล่งขึ้นนิดหนึ่งที่พวกเขารอดมาได้ บุญมาอ้างไฟฉายขึ้น เงามืดที่เคยตามพวกเขาก็เลือนหายไปในแสงเช้า ทั้งสี่คนเดินกลับหมู่บ้าน ใจยังเต้นตึกๆ แต่พวกเขาฮู้แล้ว โลกออนไลน์บางสิ่งบ่แม่นของเล่น และบางครั้งของมันสิมีชีวิตของมันเอง
ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ยังค้างคาในใจอย่าลืมติดตามเราต่อไป เพราะความหลอนยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป